สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูมุมนี้นะคะ เป็นมุมที่เลี้ยงบอนดำหรือว่าบอนแบล็คเมจิกนั่นเองค่ะ นี่เลย น้องแตก โอ้โห ขยายเต็มพื้นที่เลยค่ะตอนนี้ จากเมื่อ ปีก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ซื้อมาต้นละ 80 บาท ตามตลาดต้นไม้ แล้วก็เอามาปลูกไว้ ตอนนี้ขยายเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ เขาจะแตกไหล แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ขึ้นเต็มไปหมดเลย เต็มพื้นที่ สำหรับบอนตัวนี้นะคะ แบล็คเมจิกเนาะ เราจะเห็นนิยมกันเยอะมาก อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าราคาเขาไม่สูงมาก และเป็นไม้ที่มีความสวยงาม เลี้ยงง่ายด้วยเนาะ ไม่ต้องอะไรกับเขามากมายเลยค่ะ เลี้ยงวางไว้ เป็นไม้ที่ควรจะเลี้ยงให้โดนแดดนะคะ ถ้าเลี้ยงในร่มสีเขาจะไม่ดำเท่าไหร่เนาะ ถ้าเขาได้เลี้ยงโดนแดดเขาจะใบสีดำเข้มค่ะ นี่ อันนี้ก็แอบเห็นมีตั๊กแตนมาแอบเจาะใบด้วย นี่ค่ะ ศัตรูพืชของเราก็คือตั๊กแตนนั่นเอง แอบมากินใบไม้ เป็นรูเต็มเลยสงสัยจะอร่อยเนาะ การเลี้ยงก็จะมีทั้งเลี้ยงน้ำแล้วก็จะลงดินเลยก็ได้ค่ะ ถ้าใครหาไม้ที่สวยงาม อยากได้ไม้ไปตกแต่งหน้าบ้าน ตกแต่งสวนอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่มีเวลาเลี้ยงเอาแบบขอเลี้ยงง่ายๆเลย แนะนำบอนดำค่ะ เดี๋ยวจะพาชมมุมกว้างๆนะคะ ว่าพอปลูกรวมๆกันจะเป็นยังไงนี่เลยค่ะ มันก็จะสวยแบบนี้เลย อารมณ์แบบเหมือนเราปลูกบอนสีดำไว้เป็นดงอะค่ะ ดูแปลกตาดีนะต้นนี้เอาจริง ต้นไม้สีดำ เหมาะกับปลูกไว้ตกแต่งสวนค่ะ ไม่มีเวลาก็เลี้ยงได้ นี่เลยค่ะ ความสวยของบอนดำ ไม้เลี้ยงง่าย เขาจะมีไหลในการขยายพันธุ์นะคะ ต้นนี้ไหลเขาก็จะออกไหลไปทั่วค่ะ บางคนที่แบบว่าต้องการจะปลูกสามารถแยกหน่อหรือแยกไหลไปเพาะได้เลย ยิ่งถ้าใครมีบ่อปลาหรือว่าขุดบ่อไว้อะไรแบบนี้ค่ะ เอาไปปลูกริมสระก็น่าจะแตกกอไวนะคะ ลองดูนะคะ เอาไปปลูกไว้ริมสระน้ำ ริมในสวนอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาจะมีความชื้นอยู่หน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบอากาศหรือว่าสภาพพื้นที่ที่มันแห้งเกินไปนะคะ ต้องมีความชื้นพอสมควร จุดเนี้ยก็จะมีความชื้นพอสมควรค่ะ เขาก็เลยแบบสบายเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาเลี้ยงง่าย และแตกกอแตกต้นไปทั่วเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือพวกที่เขาแตกมาจากไหลนะคะ เขาก็พอไหลยาวเขาก็จะงอกเป็นต้นใหม่ แล้วพวกรากเขาก็จะลงดินนะคะ แล้วก็แตกกระจายไปทั่วพื้นที่ไปหมดเลย เลี้ยงง่ายสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าตามหาไม้นะ ไม้อยากได้ไม้ตกแต่งเนี่ยนึกถึงต้นนี้เลยค่ะ เหมาะไปจัดสวนมากๆเลยเนาะเอาจริงๆอะพวกไม้จัดสวนทนแดด แล้วก็เลี้ยงง่าย ดีมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ หากเพื่อนๆคนไหนชอบต้นไม้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ เราจะพาเพื่อนไปดูต้นไม้ต่างๆ ที่เรามีอยู่แล้วก็วิธีการเลี้ยงที่เราพอรู้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ